11 คน ฉันน่ะ ไม่คิดที่จะฝืนชวนให้โกเอ็นจิมาเข้าทีมแล้วล่ะ พวกเราในตอนเนี้ยถ้าสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ ก็พอใจแล้ว อ๋อ โกเอ็นจิ เฮ้ยฮะ โรงพยาบาล นักเตะ
แข้งสายฟ้า
นักเตะ แข้งสายฟ้า เอ๊ะยังไงล่ะเมื่อกี้ก็เดินมาแถวๆนี้นี่นะ เอ๊ะหรือว่าจะขึ้นชั้นบนไปอีกนะ จะเฮ้ย
ฮะ นี่นาย
คือว่า ฮะ
นายมาทำอะไรเนี่ย
คือแบบว่าเห็นว่านายน่ะเดินเข้ามาที่นี่นะ เลยนึกว่าบาดเจ็บหรือว่าไม่สบาย ถึงได้เลิกเล่นฟุตบอลหรือเปล่านะสิ แต่ว่าฉันเข้าใจนะว่านายน่าจะเล่นแค่ครั้งนั้นแค่ครั้งเดียว ฉันเองก็ไม่ได้มาเพื่อจะชวนนายหรอกแต่ว่าฉันน่ะเป็นห่วงนะ รู้ว่ามันไม่เหมาะหรอก แต่ว่ายังไงก็ ขอโทษนะ เอ้า คนที่รักษาตัวคือ
น้องสาวฉันเองอะ
ฮะ น้องสาว
ให้ตายสิฉันละเบื่อนายจริงๆเลย เข้ามาสิ
เออ อ๋อเออ ฮะ
เธอชื่อว่ายูกะ นอนหลับอยู่แบบนี้ตลอดเลย
เอ๊ะ
ฉันจะเล่า ไม่งั้นนายคงเจอไม่ยอมกลับง่ายๆแน่ ยูกะน่ะ เป็นแบบนี้ตั้งแต่นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลฟอนเทียปีที่แล้ว
ฮะคิโดกาวะเซชูแข่งกับเทโคคุสินะ
ใช่ น้องฉันเฝ้ารอวันนั้นมาตลอดที่จะได้ดูการแข่ง บอกว่าจะต้องไปเชียร์ให้ได้เลย
พี่ชายพยายามเข้านะต้องชนะให้ได้นะ แล้วก็ต้องยิงลูกเท่ๆให้ชนะนะคะ
ได้สิพี่สัญญาเลย
ค่ะ
นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันได้เห็นรอยยิ้มของยูกะ ตอนนั้นยูกะรีบไปที่สนามแข่งมาก ตอนฉันรู้ว่าเธอเกิดอุบัติเหตุ คือก่อนหน้าการแข่งขัน
เพราะฉะนั้นนายก็เลย
ไปที่โรงพยาบาลน่ะ โรงพยาบาลนี้ พ่อฉันทำงานอยู่ ที่ฉันย้ายมาก็เพราะว่าเรื่องนี้นั่นแหละ ถ้าฉันไม่เล่นฟุตบอลยูกะ ก็คงไม่ต้องมาเป็นแบบนี้หรอก ยูกะกำลังทรมานขนาดนี้ ฉันคงไม่มีหน้าเล่นฟุตบอลได้ต่ออีกแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นฉันก็เลย สาบานว่าจะไม่เล่นฟุตบอลจนกว่ายูกะจะฟื้นขึ้นมา แต่แล้ว ตอนนั้น ทำไมก็ไม่รู้นะ ตัวฉันเองก็ยังไม่เข้าใจหรอก ร่างกายมันขยับไปเอง
เฮ้ยทั้งๆที่นายน่ะเจอเรื่องแบบเนี้ย แต่ฉันกลับชวนโดยที่ไม่รู้อะไรเลย ขอโทษนะ เรื่องนี้นะฉันจะไม่บอกให้ใครรู้หรอก ไปละ
แล้วชมรมฟุตบอลจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป
ก็ ตัดสินในการแข่งครั้งต่อไป เพราะลูกเตะของนายทุกคนก็เลยพยายามซ้อมกันใหญ่เลย ขอบใจนะ
โอโตนาชิฮารุนะชมรมหนังสือพิมพ์ตั้งแต่วันนี้จะเป็น manager ชมรมฟุตบอลค่ะ ดูทุกคนแข่งอย่างเดียวมันไม่ถึงใจนะคะฉันก็เลยมาอยู่ชมรมด้วยเลยดีกว่า จะได้ใกล้ชิดกันแล้วก็จะใช้การอยู่ชมรมหนังสือพิมพ์เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคน
ก็นี่แหละ
อ๋อฝากด้วยนะ
โอโตนาชิเหรอฉันว่าพูดมากไปนิดมากกว่า
โถ่เอ้ยโถ่เอ้ยโถ่เอ้ย
โซเมโอกะซ้อมหนักเลยนี่
เอนโด แต่ไม่ได้เรื่องเลย ทั้งที่เหมือนท่าจะดี แต่ก็ทำประตูไม่ได้ ไม่สมควรเป็นศูนย์หน้าเลย
ไฟโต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 
วิ่ง
อย่าหักโหมเลยนะโซเมโอกะเดี๋ยวเป็นอะไรไปซะตอนนี้จะแย่นะ
นายก็ฝึกกับยางรถโหดแบบนั้นแต่มาห้ามฉันเหรอ
อ๋อ <laughs> ฉันนะที่ได้แข่งกับทุกคนคราวก่อนดีใจมากๆเลยละ รู้สึกว่าเริ่มเหมือนฟุตบอลขึ้นมาแล้วนะ แล้วนายอะคิดว่าไง
เอ้ยอิจฉามากๆเลยล่ะฉันน่ะ
อะไรเหรอ
เรื่องโกเอนจิน่ะ
ฮะ
หมอนั่นแค่เดินออกมาก็เปล่งประกายออร่าแล้ว พวกปีหนึ่งถึงได้อยากให้ ตามตัวหมอนั่น ตอนที่หมอนั่นยิงเข้าไป ถ้าเป็นฉันก็คงจะดีอะเนอะ
อืม งั้นเหรอ
ฉันไม่อยากแพ้โกเอนจิ ฉันอยากจะมีลูกเตะแบบนั้นบ้าง
เอาละลูกเตะของนายต้องทำให้ได้นะ แล้วก็ใช้มันไปชนะโอคารุโตะ
เฮ้ยไม่ไหวมั้งอีกไม่กี่วันก็จะแข่งอยู่แล้วนะ
โหยก็ถึงต้องพยายามไงเล่า
เฮ้ยนายน่ะพูดแต่ปากมันก็ง่ายอะสิ
ไปเหมือนโกเอนจิหรอก นายน่ะคือโซเมโอกะริวโกนายก็มีฟุตบอลของนายไม่ใช่เหรอมั่นใจในตัวเองกว่านี้หน่อยสิ
ฟุตบอลของฉันน่ะเหรอ <laughs> เอาละงั้นก็ไปลุยกันเลยฟุตบอลของฉันลูกเตะของฉัน
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ มานี่แน่
เฮ้ย
ลุยไปเลย
<laughs>
เยี่ยมดีมากโซเมโอกะลองทำอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อไรโมมุซึมิ
สวัสดีครับ
ถ้ากลับบ้านนายไปทางนี้แน่เหรอ ต้องขอโทษด้วยนะแต่ฉันไปสืบเรื่องของนายมาแล้ว แล้วก็เรื่องของน้องสาวนายด้วย แล้วจะปล่อยไว้แบบนี้เหรอ เพราะอยากจะเล่นกับพวกไม่ยอมถอดใจนั่น ก็เลยเดินผ่านทางนี้งั้นเหรอ
อย่ามายุ่งกับฉัน
เลิกเล่นฟุตบอลแบบนี้แล้วจะชดเชยให้น้องได้เหรอ รู้สึกว่านายน่ะกำลังจะเข้าใจผิดอยู่นะ ก็ที่อยากให้นายเล่นฟุตบอลมากที่สุดน่ะเป็นใครกันแน่เหรอ
พี่ชายพยายามเข้านะต้องชนะให้ได้นะแล้วก็ต้องยิงลูกเท่ๆให้ชนะนะคะ
ฮะ ยูกะ
ขอตัวก่อนนะ
ไม่ยอมแพ้หรอกฉันจะไม่แพ้โกเอนจิเด็ดขาด เฮ้ย
สุดยอด ไม่เหมือนกับลูกเตะที่ผ่านๆมาเลย
เมื่อกี้น่ะเหมือนกับมีมังกรร้องคำรามเลยแล้วนะเนอะ
ผมก็รู้สึกอย่างนั้นนะครับ โซเมโอกะลูกเตะน่ะสุดยอดมากเลย
นี่แหละลูกเตะของฉัน
ทำได้แล้วนะ
โซเมโอกะคุณโซเมโอกะ
มาตั้งชื่อลูกเตะกันเถอะ
เฮ้ยดีเหมือนกันเนอะ
ใช่ มังกรหรือว่ามันคือ
หน้าตา
เหมือนมังกรนะ
ฮะโกเอนจิ
จะฮะ
อะไรนะ
เอนโด ฉันว่า ฉันจะเล่น
โกเอนจิ
<laughs>